ด้านกกตนะคะก็ได้สรุปภาพรวมการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตปาร์ตี้ลิสต์และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเตรียมตรวจสอบคุณสมบัติสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อคาดว่าจะแล้วเสร็จ สิบสี่ เมษายนนี้ นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตกล่าวสรุปภาพรวมวันสุดท้ายของการรับสมัครผู้สมัครสอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาว่ามีข้อมูลตัวเลขการรับสมัครอย่างไม่เป็นทางการแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวนพรรคที่ส่ง เจ็ดสิบ พรรคการเมืองจำนวนผู้สมัคร สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนจังหวัดที่มีผู้สมัครมากที่สุดคือกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนแบบบัญชีรายชื่อ หกสิบเจ็ด พรรคมีผู้สมัครทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คนผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจำนวน สี่สิบสาม พรรค หกสิบสาม คนจากนี้ไปจะเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติแบบบัญชีรายชื่อโดยกกตแบบแบ่งเขตตรวจสอบโดยกกตเขตจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและประกาศรายชื่อว่าเป็นผู้สมัครหรือไม่ภายในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้
ส่วนกรณีที่ ผู้ที่ไม่ถูกประกาศเป็นผู้รับสมัครสามารถร้องต่อศาลฎีกาภายใน เจ็ด วันนะครับ และศาลฎีกาจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สาม วัน ส่วนกรณีที่มีการประกาศชื่อเป็นผู้สมัคร หากมีใครเห็นว่าชื่อผู้สมัครขาดคุณสมบัติ สามารถยื่นคำร้องต่อกกต.โดยให้ในแบบแบ่งเขตนะครับ ยื่นที่สำนักงานกกต.จังหวัด ส่วนกรณีแบบบัญชีรายชื่อให้ยื่นที่กกต.กลางภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันประกาศ กกต.ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วันครับ